ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแขก่นญาตทุกท่านนะครับวันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเราเรื่องของการกล่าวสัมโมตนนิกถานะครับหรือการกล่าวอนุโมทนาการกล่าวอนุโมทนานี้เป็นพุทธานุญาตที่พระสัมมาสัมพุเจ้าอนุญาตให้พระเถระรูปใดรูปหนึ่งกระทำการอนุโมทนาคาถา หลังจากที่รับการปรบำรุงเลี้ยงจากญาติโยมแล้วนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนั้นนิยมอยู่พร้อมกันในการกล่าวสัมโมทัยคถาละให้ผ่การกล่าวสัมโมทัยคถานี้เป็นการกล่าวถ้อยคำแสดงความยินดีเมื่อมีผู้มาทําบุญจุดประสงค์นั้นเพื่อให้ผู้ที่มาทําบุญนั้นเกิดความปิติยินดีอาจหาร,ร่าเริงบันเทิงใจในผลบุญกุศล ที่ตัวเองได้กระทําประการหนึ่งประการต่อมาก็เป็นการให้ธรรมะกับเขาธรรมะบทสั้นๆเพื่อให้เขาทราบถึงอนิสงค์ของทานของบุญของความศรัทธารวมทั้งเป็นการชี้แนวทางปฏิบัติในการทําบุญอย่างถูกวิธียังจิตของผู้ให้ทานผู้ทําบุญให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงนั้นมีอนิสงค์ทั้งผู้กล่าวและผู้รับผู้กล่าวนี้จะเป็นการให้ธรรมะแสดงธรรมบทสั้นๆนะครับ ก็จะทาไม่มีอันิสิอสงคือมีเสียงไเราะมีปัญญามากนะครับเป็นที่รักที่เคารพนับถือของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายส่วนผู้รับนั้นเมื่อมีจิตใจอาถรรพ์ร่าเริงม,มัน่นคงในธรรมแล้ว <c oughs> ก็จะปลื้มใจในการทําบุญความปลื้มใจในการทําบุญนี่ครับจะมีส่งทําให้บุญกุศลเวลาจะส่งผลจะส่งผลต่อเนื่องมากกว่า ผู้ทาบุญทั่วไปที่ทําบุญแล้วไม่ได้เลื่มใจรวมทั้งเขาจะได้ข้อวัดปฏิบัติทำเนียมปฏิบัติในการทําบุญทําทานให้ถูกวิธีไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการกล่าวสามโมเทกถานนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ,ๆน้อยๆเป็นเรื่องสําคัญนะครับการกล่าวสามโมโเทกถานนั้นมีขั้นตอนหลักๆอยู่4ขั้นตอนประการที่หนึ่งคือกล่าวทักทายประการที่สองคือกล่าวสโมโเทกถา ประการที่3าคือการอํานวยพรและประการที่สคือการสวดมนต์ให้พรนะครับยกตัวอย่างการกล่าวทักตายเช่นว่าเจริญพรท่านทาน,ทาน,นบริทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรนพระอันเป็นรมเนียมปฏิบัติของพระอริยเจ้ามาแต่สมัยพุทธกาลขอเรียนเชิญทุกท่านหลับตารวมใจตามเลิกนึกถึงบุญกุศล ที่เราได้ตั้งใจมาถวายพัฒาหารและเทธรรมในวันนี้สักตู้หนึ่งนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นการให้เขารู้ว่าพระ,จะใจพอแล้วจะต้องวางใจอย่างไรก็คือต้องหลับตารวมใจให้ใจเป็นสมาธิแล้วตามระลึกนึกถึงบุญกุศลน,นะครับหลวงพ่อวัดปงะน้านาระเจริญปพระเดชพระกุณพระมงคลเทมุนีเคยให้โอวาาได้ว่า เวลาที่พระให้พรให้อธิษฐานจิตในขณะที่พระสวดมนตให้พรคําอธิษฐานจิตนี้จะติดกับพรพระไปถึงพระนิพพานจะทำให้ผังชีวิตของเราชัดเจนและเป็นไปตามที่เราตั้งความปรารถนาเอาไว้นะครับนี่เป็นการคํากล่าวสอนถึงข้อปฏิบัติในขณะที่พระให้พรว่าญาโยมมันควรทาอย่างไรขั้นตอนที่สอง คือการกล่าวอำนวยพรหรือบทสมมทะเทนถานนี่เองนะครับเนื้อหาของคำไม่พรนั้นจะต้องกระชับคือไม่ยืดเยื้อนะครับประโยชน์แต่ละประโยชน์นั้นต้องมีความหมายให้ตัวเองแล้วประโยคต่อประโยคนนั้นต้องมีความสัมพันธ์อันต่อเนื่องส่งกันเป็นทอดทอดไปนะครับแล้วก็ยกใจของผู้ฟังให้ปิติอิ่มเอิบ อาถรรพ์ร่าเริงในบุญกุศลรวมทั้งประการที่สำคัญก็คือต้องให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการทำทานการทำบุญไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าครบองค์ประกอบนะครับอาจารย์จะยกตัวอย่างกองการกล่าวสัมมันิกถาสักบทหนึ่งนะครับเริ่มต้นแล้วก็เชิญชนญาติโยนเข้ารับตา เอาเขาับตาแล้วเราก็เริ่มกล่าวสมูธเิกาถาเช่นว่าชีวิตของพระภิกษุสมมเนนดำรงอยู่ได้ด้วยพัตตาหารที่สาธุชนนำมาบำรุงเลี้ยงถวายคนแล้วคนเล่าสืบเนื่องกันเรื่อยมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันประดุจเราลอกขึ้นที่ซัดเข้าสู่ฝั่งเราลอกแล้วระลอกเลา ข้าวปลาอาหารนี้นอกจากจะแปลเปลี่ยนเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตของพระภิกษุสมณเณรเพื่อให้สมณเณรดำรงกิจในทางพระพุทธศาสนาดังที่ได้ตั้งใจปฏิญาณไว้ในวันออกบวดว่าสัพพะทุกนิสรณะนิพพานะสัจจิกรณัตถายะแปลความว่ากาพระเจ้าออกบวดเพื่อสลัดกองทุกข์และทำพระนิพพานให้แจ้ง ข้าวปราอาหารนี้จึงเป็นอาหารทิพย์คือเป็นอาหารที่เป็นไปเพื่อหนทางสวรรค์และพระนิพพานทั้งของพระภิกษุและของท่านทาน,ทานบริทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมาถวายพระปาหารในวันนี้ท่านทานบริทั้งหลายมาหาสมุทรไม่เคยอิ่มด้วยน้ำฉันใดท่านทานบริทั้งหลายก็ไม่เคยอิ่มด้วยการสั่งสมบุญฉันนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างของการกล่าวสัมมทานิยกถาบทสั้นๆนะครับเพื่อให้ญาโยมเขาได้มีความอิ่มเอ,อิบเบิกปันใจนะครับพวกเราสามารถไปศึกษาบทสมมทัมมูเทกถาบทตัวอย่างได้นะครับมีประมาณหนึ่งร้อยบทในหนังสือสองเล่มชื่อหนังสือร่าเริงบันเทิงใจด้วยสัมโเทกถาเล่มหนึ่งและเล่มสองนะครับ ขั้นตอนที่3มคือการกล่าวอํานวยพรนะครับยกตัวอย่างนะครับต่อตอนนี้ไปคณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐานโดยรัธนาบาร,รมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบาร,รมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปูวป่วัดปากน้ำปาษีเจริญผู้คนพบวิชาธรรมากาย รวมทั้งอำนาจทานอุสนีทท่านทานะบริทั้งหลายได้ตั้งใจกระทาไว้ดีแล้วในอดีตและได้กระทําในวันนี้ขอบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จ,นจงประมวลกันเข้าให้เป็นตะบะเดชะพาระวะปัจจัยทรงผลดลบันด,ดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้ท่านทานะบริทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพุกสพัสพโกสัพโรคสัพภัยอุปัตตวอันตรายใด,ดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่ง,งยืนนานในร่มเงาบาวรของพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งได้อายุวันนะสุขพะพละปฏิพา,านธนาสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปใน,นทางที่ชอบประกอบวยกุศลขอให้สำเร็จทิพดังกรรมลที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการอันหนึ่งมาถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมากายได้โดยง่ายบารรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทนินอันนี้เป็นตัวอย่างของการกล่าวอํานวยพรนะครับอาจจะปรับให้เหมาะสมก็ได้นะครับตามแต่ท้องที่ที่เราไปอยู่กันเวลาอ้างก็อ้างอิงพระรัตนตรยัยอ้างอิงครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีมากๆนะครับแล้วก็อิง,องบุญกุศลที่เจ้าภาพ ได้มาทำบุญกันนะครับจบจากการกล่าวอ,อนวรพรก็เป็นการสวดมนต์ให้พรน,นะครับการสวดมนต์ให้พรมีข้อปฏิบัติทางนี้นะครับเริ่มต้นเนวยนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นปรับไม้นะครับให้อยู่ตำแหน่งที่พอดีคําว่าพอดีก็คือให้ไม้นั้นชี้เข้าหาปากของเราตําแหน่งปลายของไม้ให้หุอยู่ห่างจากปากประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่เกินหนึ่งคืบ ตามแต่ระดับเสียงของไม้นะครับเมื่อจะเริ่มกล่าวสัมมวดในกระถาขั้นตอนต่อไปก็คือเชิญชวนญาิโยมเข้าหลับตาครับการหลับตาทำให้ใจก็เป็นสมาธิแล้วจะทำให้การฟังธรรมนั้นการรับพรน,นันนั้นมีศักมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นครับเพราะอยู่ในสภาวะที่ตั้งใจรับพรน,นะครับผู้ที่มาให้พรมีความจำเป็นนะครับ มันจะมีหลักในการประเมินการให้พรเนี่ยอยู่ประมาณสี่เรื่องครับเรื่องแรกก็คือน้ําเสียงต้องดังพอครับบทให้พรจะดีเท่าไหรก็ตามถ้าเสียงไม่ดังคนฟังไม่ดีครับ2องอักขระโดยเฉพาะรอเรือกรอลิงต้องชัดเจนนะครับซึ่งมักจะบิดพลาดกันเสมอ,เ,สมอเรื่องนี้สามารถฝึกได้ครับฝึกก่อนล่วงหน้าเลยครับเรื่องที่ส คือน้ําเสียงที่ให้พรต้องสุภาพนะครับอย่าแข็งกระด้างเพราะเราไม่ได้ฝึกภาคสนามกับญาติโยมเราไมา่พรครับเสียงต้องสุภาพนะครับนุ่มก็ให้นุ่มเป็นธรรมชาติอย,าอย่าให้รู้สึกว่าตั้งใจให้มันนุ่มเกินไปจะดูไม่ดีนะครับให้เป็นให้เป็นความสุภาพนะครับส่วนขั้นตอนที่4หรือการประเมินเรื่องที่สก็คือเป็นการประเมินจังหวะครับ จังหวะในการหยุดให้ลงพอดีพอดีคําครับเช่นชีวิตของพระภิกษุสมณเณรดํารงอยู่ได้ด้วยพัตตาหารที่สาธุชนนํามาหล่อเลี้ยงคนแล้วคนเล่าสืบเนื่องกันเลื่อยมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมีจังหวะในการลงให้พอ,พอเหมาะพอดีคําไม่ยาวจนเกินไปนะครับจากนั้นเราก็เริ่มให้พรครับเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ทักทายกล่าวสมโมเดกถากล่าวอํหนวยพรและกระสวดวังให้พรนะครับผู้ที่รับสัปพีมีความจำเป็นต้องคัดนะครับย้ายเสียงต่ําหรือเสียงสูงจนเกินไปเพราะจะเป็นคียเสียงในการนําเสียงของคณะสงฆ์ทั้งหมดถ้าต่ําเกินไปหรือสูงเกินไปนะครับเสียงออกมาก็จะไม่น่าฟังครับญาติโยมแทนที่ได้ความปิติกลับไปนะครับจะรู้สึกลำคาหนหงุดหงิดใจว่าเอ๊ะ ทำไมพระที่จะมารับสัพเพไม่ได้คัดมาหรือนะครับทําให้เสียงให้พรออกมานั้นไม่เพาอไม่เหมาะสมนะครับก็ขอให้ดูให้ดีนะครับถ้าเราให้ความสัมพันธ์กับการกล่าวสัมโมทิกถาแล้วนะครับก็จะทําให้ญาติโยมเกิดความเรื่อมใสศรัทธารู้วิธีปฏิบัติในการทําบุญให้ทานที่เหมาะสมถูกต้องนะครับคนให้ก็ได้บุญคนให้พรก็ได้บุญนะครับ เป็นการแสดงรำประเภทหนึ่งนะครับคนรับพรก็อิ่มเอิบเปิดบานใจผู้ที่ไม่มีศรัทธาก็จะเกิดศรัทธาผู้ที่เกิดศรัทธาแล้วก็จะศรัทธายิ่งขึ้นความศรัทธานี้เป็นเหตุนําไปสู่คนทางสวรรค์และพระนิพพานนะครับเหมือนกับน้ําฝนที่ตกในที่สูงน้ำจากที่สูงนั้นย่อมไหลลงสู่ที่ต่ํา ยังห้วยน้องคลองบึงให้เต็มอย่างแม่น้ําให้เต็มและไหลไปสู่หมหาสมุทรชั้นใดศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในใจแล้วผู้นั้นรักษาสรัทธามันคงศรัทธานั้นจะนําบุคคลนั้นไปสู่หนทางสวรรค์และพระนิพพานในที่สุดก็ขอจบเรื่องการกล่าวสมทธนิกถาไว้ถึงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ